สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะดาวพุธย้ายครั้งนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านแต่ว่าจะด้านใดนะคะและที่สำคัญท่านจะมีโชคลาภโชคลาภมาจากไหน ต้องระมัดระวังอะไรบ้างในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพุธย้ายในวันที่สิบเก้ากันยายนถึงวันที่หกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะดาวพุธย้ายรอบนี้จะเดินเร็วและย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะเรียกได้ว่าจะนำโชคลาภมาให้กับท่านด้วยฉะนั้นหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษนะคะให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะทำในช่วงนี้จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านนั้นมีความรู้เท่านั้นหรือว่าคิดทบทวนมาดีแล้วเท่านั้นนะคะช่วงนี้เหมาะแก่การเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมศึกษาอะไรใหม่ๆได้ยิ่งดีในช่วงระยะเวลานี้ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาในช่วงนี้หากมีไอเดียที่ท่านอยากจะทำ ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านทำได้ลุยทำให้เต็มที่อย่าทำครึ่งครึ่งกลางๆนะคะเพราะสิ่งที่ท่านทำในช่วงนี้จะนำความสำเร็จมาให้กับท่าน และที่สำคัญท่านจะมีความมั่นคงขึ้นในภายภาคหน้าด้านการงานและการเงิน เป็นช่วงที่ปากมีเสน่ห์วาจาโดดเด่น และที่สำคัญคำพูดคำจาดูหนักแน่นน่าเชื่อถือ คนฟังจะคล้อยตามตามพูดคุยกับใครเขาก็อยากจะฟังในสิ่งที่ท่านพูดเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดช่วงนี้ท่านพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะเกลี้ยกล่อมใครนี่โอ้โหเขาเขาคล้อยตามเลยละท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดต่างๆค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวราศีกุมหากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเกี่ยวกับการเงินมีดวงมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีการเดินทางเป็นระยะระยะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนหรือไม่ก็เป็นการเดินทางข้ามจังหวัดคือพูดได้ง่ายการเดินทางของท่านจะไกลขึ้นนั่นเองค่ะ กล้าออกนอกกรอบกล้าที่จะตัดสินใจทำในสิ่งใหม่ๆกล้าที่จะทำในสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ทำหรือยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่มีบุตรหลานบรรยากาศภายในครอบครัวภายในครัวเรือนจะดีขึ้นมีความสุขขึ้นบุตรหลานจะทำให้ท่านมีความสุขตักเตือนอะไรไปเขาก็ยอมที่จะรับฟังในสิ่งที่ท่านตักเตือนบุตรหลานไม่ค่อยเถียง ท่านจะกลายเป็นที่ปรึกษาของบุตรหลานด้วยในเวลาเดียวกันช่วงนี้ท่านจะพูดคุยอะไรกับบุตรหลานให้ท่านใจเย็นๆนะคะ ต้องมีเมตตา อย่าใจร้อนนะอย่าหงุดหงิด เป็นผู้ปกครองที่น่ารักมีความเมตตาต่อบุตรหลานยอมรับฟัง ความคิดเห็นของเขาบ้างท่านจะกลายเป็นคนที่เขาไว้ใจกลายเป็นฮีโร่ในใจของเขาได้เลยในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้จะมีอยู่บ้างที่เขาอาจจะดื้อๆแต่ไม่ถึงขั้นแต่ไม่ถึงแต่ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมาคือพูดได้ง่ายบุตรหลานจะน่ารักขึ้นเขาจะทำให้ท่านมีความสุขค่ะ และคนรอบข้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจ จะทำท่านโมโหช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนอารมณ์ขึ้นไวยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานคนรอบข้างคนในครอบครัวบางคนจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดเป็นระยะระยะดาวพุธย้ายครั้งนี้นะคะท่านจะมีทั้งเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นและมีเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นต้องอึดอัดใจหรือต้องคิดอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้นะคะคือพูดง่ายๆผ่านไปได้ด้วยดีแหละกับเรื่องราวเหล่านี้ เป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับท่านด้วยด้วยซ้ำท่านจะเหนื่อยๆอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าท่านค่อนข้างที่จะเก่งและรับมือกับงานของท่าน ได้ดี พอสมควรรับมือกับคนได้รับมือกับงานได้ช่วงนี้งานจะมีมาอย่างต่อเนื่องมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านนั้นได้ทำนะคะบางท่านจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่บางท่านจะได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆบางท่านบรรยากาศในการทำงานจะไม่เหมือนเดิมได้ทำงานกับสถานที่แห่งใหม่กับบริษัทใหม่ที่ท่านนั้นอยากจะทำมานานงานยุ่งขึ้นต้องทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะดวงด้านการงานถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปากมีเสน่ห์แต่ให้ระมัดระวังคำพูดให้มากๆคนจะทำให้ท่านเหนื่อยใจพอสมควร นะคะช่วงนี้ คนจะทำให้ท่านเหนื่อยใจมากกว่าการทำงานด้วยซ้ำ ให้ท่านสังเกตดูนะช่วงนี้ คนแสบๆจะเข้ามาก่อกวนท่านค่อนข้างที่จะบ่อยเป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ช่วงนี้ขอให้ท่านนั้น ออกลุยสมัครงานขยันหางานนะคะเพราะโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำนั่นเองค่ะ ฉะนั้นสมัครงานไว้เยอะๆนะคะ อย่าท้อแท้นะ เพราะโอกาสที่ท่านจะได้งานมีสูง ดาวย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดี มาเพื่อส่งเสริมท่านนั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งเลือกงานนะคะ ในช่วงนี้ ไม่ว่าท่านจะ อยากทำหรือไม่อยากทำ จะชอบหรือไม่ชอบ ให้อดทนทำไปก่อนนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และมี คนรักแล้วในช่วงระยะเวลานี้ คน คู่ครองคนรักจะคอยช่วยเหลือท่าน แต่ก็ระมัดระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้ชาว ราศีกุมค่อนข้างที่จะหัวร้อนเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรักนะคะ อารมณ์นี้ขึ้นไวมาก หากเขาพูดจาไม่เข้าหูบ้าง ทำอะไรไม่เข้าตาท่านบ้าง ก็อย่าถือสาหาความนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้โดยภาพรวมแล้ว คู่ครองคนรักจะให้การช่วยเหลือท่านได้ โดยเฉพาะเรื่อง อ่าการเงินหรือไม่ก็ เขาจะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้กับท่านนะคะ บางท่านปากให้โชคให้ลาภในช่วงระยะเวลานี้ พูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ รายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าการเงินค่อนข้างที่จะมาไวไปไว ตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่ง หาเงินเก่งมากและใช้เงินเก่งด้วยในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอย่าได้ประมาทในการใช้จ่ายในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของท่านยังคงสูงนะคะ มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ จะมีรายรับ จะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามาขออภัยนะคะ มีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามา รายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย สิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านรถ และการเดินทางออกงานสังคมจะเพิ่มสูงขึ้น ขอย้ำนะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆนะ ห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างเด็ดขาด และอย่าเผลอไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟัง เขาจะนำไปบอกต่อ ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมาก เขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนนะคะ บางท่านจะเดือดร้อนเพราะคนรอบข้างในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงนี้การเงินของของท่านค่อนข้างที่จะมาไวไปไว บางท่านก็เป็นคนหา แต่ก็ต้องแบกและต้องแบกรับภาระด้านการเงินในเวลาเดียวกัน เพราะว่าค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวจะเพิ่มสูงขึ้น ตัวท่านเองก็จะทำอะไรก็อย่าทำ อย่ารีบอย่าเร่ง อย่าทำเร็วจนเกินไป ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ช่วงนี้ท่านมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือน เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ โดยภาพรวมดาวย้ายรอบนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆก็คือด้านการงานนะคะ งานให้โชคให้ลาภรายรับก็เพิ่มขึ้น แต่ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูด ระวังจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวท่านเอง ทั้งพูดโดยที่ไม่คิด คำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง หรือเผลอไปเล่า อะไรให้คนอื่นฟัง แล้วบุคคลคนนั้นเขาจะนำไปพูดหรือว่าบอกต่อ เผลอๆนะคะ เขาจะเพิ่มเติมเสริมคำพูดของท่านด้วย ขอให้ท่านระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ